สวัสดีครับผมโค้ชคิวนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังด้วยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Power Tube ก็คือยางยืดนั่นเองนะฮะยางยืดเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถออกกำลังกายได้หลาย ๆ ที่เลยนะครับไม่ว่าจะที่บ้านที่ยิมหรือเป็นสวนสาธารณะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้ง่ายนะครับเก็บง่ายมากแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมีท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันนะครับมาดูกันครับว่าจะมีท่าอะไรกันบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ
What they doing, keep on.
โอเคครับท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า power tube row นะฮะก็คือเป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณกล้ามเนื้อหลังตรงกลางที่มีชื่อว่ารอมบอยนะฮะกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับจะทำให้เราดูหนาขึ้นนะครับก็คือเพิ่มความหนาให้กับกล้ามเนื้อหลังนะครับเรามาดูกันว่ามีวิธี set up ของตัวเชือกยังไงนะครับโอเคตามมาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็พยายามหาคานหรือว่าหาเสาอะไรก็ได้สามารถสอดเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นเสาตรงบันไดบ้านก็สามารถทำได้นะฮะสอดเข้าไปแบบนี้ โอเค power tube row นะครับ ขั้นตอนแรกพยายามครับเหยียดแขนนะฮะดึงศอกยืดอกบีบสะบักเข้าหากัน ความหนักขึ้นอยู่กับระยะที่เราถอยนะครับ ยิ่งถอยยิ่งหนักนะครับโอเค พยายามโฟกัสที่กล้ามเนื้อหลังหรือว่ากล้ามเนื้อรอมบอยนะครับ หายใจออกทุกครั้งเวลาดึง หายใจเข้าจังหวะเหยียดออกไปข้างหน้าครับทำทั้งหมด 12-15 ครั้ง
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost.
โอเคครับท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นชื่อท่าว่า Single Arm Row Single Arm Row เนี่ยเป็นการบริหารกล้ามเนื้อรอมบอยเหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นการดึงด้วยมือข้างเดียว อีกอย่างเลยมาทำให้กล้ามเนื้อแรดนะครับก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ที่บริเวณหลังด้านข้างตรงนี้ได้ทำงานด้วย มันจะเพิ่มความกว้างให้กับหลังของเรา แล้วก็เพิ่มความหนาให้กับหลังของเราครับ วิธี set up นะครับเอาเชือกนะครับไขว้เข้าหากันอย่างนี้ ทบแรก ใส่เข้าไปหนึ่งทบแล้วดึง นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นครับออกแรงดึงศอกเข้ามาชิดลำตัว อย่างนี้ก่อน และถอยไปในระยะที่เรารู้สึกว่าตึงที่สุด เซตไหล่สองข้างให้เท่ากัน โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับหย่อนเข่า มืออีกข้างจับที่เอวแล้วเหยียดแขนออกไปตรงๆ หายใจออกจังหวะดึง หายใจเข้าจังหวะเหยียดออกไปนะฮะ ทำซ้ำครับ ทำข้างหนึ่งประมาณ 12-15 ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนด้านนะฮะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือการโยกตัว การที่ไหล่ของคุณไม่ stable ไม่เอานะฮะ พยายามล็อกไหล่ให้นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว เหยียดสุดแล้วดึง เหยียดสุดแล้วดึง จนครบ 12 ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนด้าน ข้อแนะนำคือพยายามยืนตำแหน่งเดิมครับ เพื่อให้แรงต้านทั้งสองฝั่งเท่ากันนะครับ โอเคครับ
Reaching for the stars.
โอเคครับ ท่าที่ 3 นะครับ ก็จะชื่อท่าว่า reverse fly reverse fly เป็นการบริหารกล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อหลังที่เรียกว่า rhomboid เหมือนเดิม รวมถึงกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ด้านหลังก็จะมีการทำงานด้วยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราจับเชือกนะฮะ อาจจะจับแค่ประมาณครึ่งเดียวนะ ประมาณนี้นะ ดูดีนะ จับครึ่งเดียวนะครับ ท่านี้ความหนักขึ้นอยู่กับระยะของเชือกเรายิ่งจับแคบ ยิ่งหนัก ยิ่งจับกว้าง ยิ่งเบา ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความแข็งแรงเท่าไหร่ เราก็ใส่น้ำหนักประมาณช่วงเท่านั้นนะครับ จากนั้นให้เราเนี่ยคว่ำมือลง กดแขนให้ต่ำกว่าช่วงไหล่นะฮะ จากนั้นค่อยๆกางแขนออกลักษณะนี้ ให้ชิดกับหน้าอกแบบนี้นะฮะ ดูดีๆ กางออก ให้ชิดกับหน้าอกนะครับ หายใจออกนะครับ พยายามบีบสะบักเข้าหากันทุกครั้งที่เรากางออก โอเค ดูดีนะ
Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
ทำทั้งหมด 12-15 ครั้งนะครับ ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเบานะครับ จับให้แคบลง ในกรณีรู้สึกว่าหนักเกินไป ให้จับให้กว้างขึ้นครับ โอเคครับ เราก็มาถึงในส่วนของท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแรด แรดก็คือกล้ามเนื้อบริเวณหลังด้านข้างนะครับ แรดก็ย่อมาจากคำว่า latissimus dorsi นะครับ เป็นชื่อของกล้ามเนื้อหลังด้านข้างที่เขาเรียกว่าปีกนั่นเองนะครับ มันช่วยทำให้ปีกคุณกว้างขึ้นนะครับ ด้วยท่าที่มีชื่อว่า straight arm pull down นะฮะ straight arm pull down วิธี set up ต้อง set up ให้เชือกอยู่ตำแหน่งที่สูงนะครับ คราวนี้นะครับ บางบ้านอาจจะมีเสาที่สูง หรือใช้คานบันไดที่สูงได้ แต่บางอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะแถมตัวอะแดปเตอร์ที่ติดกับตัวของประตูมาให้อย่างเช่นแบบนี้ครับ มันจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ติดกับประตูฮะสามารถล็อกเปิดปิดได้ เช่นปึ๊บเห็นไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สามารถล็อกกับประตูได้ แล้วก็เอาไปไว้ด้านหลัง แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่เชือกเข้าไปแบบนี้ เราก็ได้จุดแขวนที่เป็นตำแหน่งที่สูงแล้วนะฮะในกรณีที่ไม่มีตัวเชือกนี้เราก็สามารถหาอะไรที่เป็นคานที่สามารถคล้องได้สูงๆก็ได้นะครับโอเคเรามาดูถึงท่า straight arm pull down นะครับขั้นตอนแรกครับ straight arm ก็คือเหยียดแขนนะฮะเหยียดแขน โน้มตัวลงมาเล็กน้อยนะครับยืดอกเกร็งท้องนะครับตำแหน่งตอน start พยายามให้แขนเราอยู่ประมาณช่วงใบหูนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อและยืดได้สุด จากนั้นนะครับเหยียดแขนออกแรงดึงแขนเข้ามาชิดกับลำตัวแบบนี้ นะครับจังหวะเหยียดขึ้นหายใจเข้าครับพยายามเหยียดแขนตึงตลอดเวลาดึงแขนเข้ามาชิดลำตัวเกร็งที่กล้ามเนื้อและ หายใจออกจังหวะดึงหายใจเข้าจังหวะลงนะครับคราวนี้สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือการโยกตัว พยายามยืนให้ stable หย่อนเข่าโน้มตัวเหยียดแขนลากลงมาตรงๆครับ หายใจออกจังหวะดึงหายใจเข้าจังหวะขึ้นนะฮะโอเคไป
Reaching for the stars.
โอเคครับสำหรับท่าออกกำลังกายเมื่อกี้นะครับทั้ง4ท่าก็เป็นท่าที่สามารถเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นท่าที่ใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อหลังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับหวังว่านะครับ4ท่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการฝึกกล้ามเนื้อหลังด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายก็คือยางยืดนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มีท่าออกกำลังกายมาให้ทุกคนรับชมหรือว่ามาสอนทุกคนแค่นี้ครับสำหรับครั้งหน้านะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับโปรดคอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอนะครับหรือติชมกันได้นะครับเพื่อผมได้พัฒนาวิดีโอหรือว่าสื่อการสอนให้มีความสนุกและหลากหลายและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับผมโค้ชคิวครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ เย้
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are.